Life could be a dream. Life could be a dream.
เรื่องย่อละคร ดงพญาเย็น เป็นเรื่องราวของเพชรพญาไพร พรานหนุ่มผู้มีคาถาอาคม และเก่งกาจในเรื่องต่อสู้ ได้ถูกว่าจ้างจากคุณจันทร์สาวสวยจากพระนคร ให้ช่วยนำทางออกตามหาพ่อที่พลัดหลงเข้าไปในเมืองขวางทบุรี เมืองลับแลในตำนาน ซึ่งซ่อนตัวอยู่ภายในป่าดงพญาเย็น โดยมีสร้อยสาวสวยลึกลับ ฉายาหมอเทวดา อาสาร่วมเดินทางไปกับขบวนคาราวานด้วย แต่การผจญภัยครั้งนี้กลับไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะป่าอาถรรพ์แห่งนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคและอันตรายจากอสูรร้ายที่พร้อมจะฆ่าชีวิตทุกคนที่มาเยือน เพชรจะสามารถพาคุณจันทร์ไปพบกับพ่อที่หายตัวไปได้หรือไม่ แล้วพวกเขาต้องเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างในป่าอาถรรพ์สุดอันตรายแห่งนี้ ตามลุ้นและเอาใจช่วยพวกเขาให้ได้ใน ดงพระยาเย็น ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา สิบเก้านาฬิกา เริ่มออกอากาศตอนแรกวันพุธที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ ทางช่องวันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกัลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be a dream. Life could be a dream.